วันนี้แสบมีไอเดียการเก็บขิงสดให้อยู่ได้นานเป็นอาทิตย์มาฝากทุกคนสำหรับวิธีนี้เป็นวิธีที่แสบทำจริงใช้จริงที่ร้านได้ผลดีจริงจึงนำมาบอกต่อทุกคน แต่ถ้าใครมีไอเดียหรือวิธีแบบอื่นสามารถคอมเมนต์ไว้ให้แสบได้นะคะ จะได้ลองทำดูบ้าง เริ่มแรกเตรียมปอกขิงได้เลย แสบใช้ที่ขูดมะละกอนำมาปอกไม่ได้ใช้เป็นช้อน เพราะถ้าใช้ช้อนจะทำให้ขิงของเราช้ำได้ หลังจากนั้นนำขิงมาหั่นเป็นแว่นแบบนี้ ชิ้นหนาบางเลือกตามใจชอบได้เลยสำหรับวิธีการทำอาหารหรือเทคนิคต่างๆ ที่แสบทำและนำมาบอกต่อทุกคนคือสิ่งที่แสบทำจริงและใช้จริง จึงนำมาบอกต่อ พอหั่นเป็นแว่นเสร็จแล้วนำมาเรียงซ้อนกันเพื่อทำการหั่นจะได้สะดวกในเวลาที่เราหั่น ขนาดเล็กใหญ่เลือกได้ตามชอบเลยสำหรับที่ร้านแสบจะสั่งเป็นขิงสดแบบนี้เข้ามา ก็ต้องมาทำการหั่นแบบนี้แต่ถ้าร้านไหนใช้เป็นขิงซอยสำเร็จรูปมาก็สะดวกไปอีกแบบ เมนูเกี่ยวกับขิงที่ร้านจะมีไม่มาก อย่างเช่นต้องทำชาขิงให้ลูกค้าและ
เมนูไก่ผัดขิง
ตามด้วยเมนูกุ้งแช่น้ำปลานั่นเองที่แสบทำขายให้ลูกค้า แต่ถ้าใครมีไอเดียหรือเมนูเด็ดๆ เกี่ยวกับขิงสามารถแนะนำได้ทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้แสบจะได้ลองนำมาทำดู เพื่อออกเมนูใหม่ให้ลูกค้าเกี่ยวกับเมนูขิงนั่นเอง หลังจากที่หั่นเสร็จจะได้ออกมารูปร่างประมาณนี้ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามต้องการได้เลยค่ะ มีพี่ๆ FC ทักถามมาหลายท่านแม่แสบมีวิธีเก็บขิงแบบไหน วันนี้แสบเลยจัดให้เลยสำหรับวิธีการเก็บขิงที่แสบทำจริงใช้จริงที่ร้านหลังจากหั่นเสร็จ ใช้ภาชนะที่มีรูใส่ขิงแบบนี้เพื่อสะดวกในการล้างนั่นเอง วิธีการล้างแสบจะล้างประมาณ1น้ำก็พอนะคะ อาจจะมีหลายคนสงสัยทำไมต้องใช้ภาชนะที่มีรูนี้เลยจ้าคำตอบอยู่ตรงนี้ล้างเสร็จยกขึ้นได้เลย เราจะได้ไม่มีเศษขิงร่วงลงไปนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับดีๆ ในการทำครัวที่แสบทำจริงใช้จริงนำมาบอกต่อทุกคน หลังจากล้างเสร็จยกขึ้นได้ทันทีเลยจ้า หลังจากนั้นก็พักให้สะเด็ดน้ำสำหรับวิธีการทำงานในครัวที่แสบทำร้านอาหารไทยในต่างแดน คือสิ่งที่แสบทำจริงและใช้จริงจึงทำคลิปวิดีโอมาบอกต่อให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ว่าวิธีการทำงานในต่างแดนจะเป็นแบบไหน พักขิงของเราให้สะเด็ดน้ำเลยเตรียมกล่องที่เราจะใส่เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนแสบจะใช้กระดาษทิชชู่รองด้านล่างเพื่อซับน้ำเป็นวิธีการเก็บรักษาอย่างหนึ่งที่แสบนำมาบอกต่อทำวิธีนี้ขิงเก็บได้นานเป็นอาทิตย์ วิธีเก็บรักษาหลังจากที่นำเก็บเข้ากล่องเรียบร้อยแล้วนำใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้เลย เวลาเราใช้ก็แบ่งออกมาใช้นิดหน่อยได้ จะทำให้ขิงของเราอยู่นาน แสบหวังว่าคลิปของแสบอาจจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าคลิปของแสบดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้แม่แสบด้วยนะคะ